Good evening ครับ กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งในเรื่องของการทบทวนการอ่านเรื่องตัว A นะฮะ ตัว A ที่เคยได้อธิบายไปทั้งหมดแล้วก่อนหน้านี้ แต่ว่ายังมีเหลืออีกนะฮะ เรื่องใหม่แต่นี่เอาของเก่ามาให้ดูทบทวนกันอีกสักทีหนึ่งนะฮะก่อนหน้านี้ได้ทำคลิปแบบนี้ไปแล้วหลายคลิปนะฮะสามสี่ครั้งน่าจะน่าจะได้ ก็มาฝึกฝึกบ่อยๆฮะ จะได้ทำให้เราอ่านภาษาอังกฤษได้แข็งแรงขึ้น อ่ะ มาดูตัวนี้นะฮะตัว Q นะฮะ Q U A C K ตัวนี้ A เป็นสระแอปกติ เพราะมันเป็นการสะกดตามปกติทั่วไป คอวแอ quack quack นะฮะ quack ตัว Q ยังมีปัญหาเยอะผมจึงยกตัวอย่างมาแค่ตัวเท่าที่พออ่านได้ตามปกติ เดี๋ยวเจอบางตัวมันแปลกๆ แล้วค่อยว่ากัน อ่ารอแองอนะฮะ N K งองูมีเสียงคืออ่า rank rank raw ray นะ A W สระอ A Y สระ A นะทบทวนให้ฟังนะ sang ซอแองอแซง N G งองูนะ sang salt ซา ซอ say อ่าพอจำได้ไหมฮะ A L สระอนะ A R สระอาอ่าตัวที่ซ้ำก็ไม่พูดซ้ำแล้วกัน ทอรอแอชอ trash trash นะฮะอ่า A สระแอนะ trash ขยะเนี่ยนะฮะ S H ชอช้างนะ ทออรอ tall tall ตัวสูงเลยนะ tall A L สระอนะฮะ A L สระอ ทอ R ดอ tart A R นะ A R สระอา tart tall tray อ่ะ A Y ก็เสียงสระ A ไป van van ตัว V นะ van รถตู้เลยนะ van สระแอปกติตัว V มีน้อยครับเลยเอาแค่ตัวเดียว wall อ่า W A L L wall กำแพงผนังนะฮะ way A Y A A L ก็ว่าไป ที่ผมไม่เอาบางตัวมาลงเพราะมันจะมีความเพี้ยนผิดไปจากหลักปกติ เพราะฉะนั้นจึงยกเฉพาะยกตัวอย่างมาเฉพาะคำที่มันอ่านง่ายๆก่อน เดี๋ยวยากๆยกเว้นแล้วค่อยไปหาดูทีหลัง ยอแอคอแยกยออาร์ดอยาร์ดแล้วก็ยออนอยอนอ่ะ A W ก็สระอก็ประมาณนี้นะฮะ ไม่มีอะไรมาก คลิปนี้ผมตั้งใจทำสั้นๆนะฮะให้จบภายในแค่รวดเดียว อ่ะ โอเค ก็ประมาณนี้แล้วเดี๋ยวยังไงว่ากันต่อนะครับ ขอบคุณมากครับ บ๊ายบาย